ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง XampleZ นะในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนผู้เล่นใหม่นะสำหรับคนที่กำลังเล่นด่านสเตจพิเศษแต่ว่าทุกคนเนี่ยไม่สามารถผ่านได้นะครับผมเพราะว่าผมลองเล่นแล้วเนี่ยก็คือมันยากมากนะอย่างเช่นไอ้ด่านกะโหลกหินอมตะเนี่ยไอ้ด่านแบบทุกด่านอ่ะคือมันโหดมากเลยนะเว้ยคือกว่าเราจะผ่านเนี่ยก็ยากเหมือนกันนะแล้วก็ด่านที่ยากมากที่สุดสำหรับผมแล้วเนี่ยก็คือไอ้ด่านธาตุนะครับผมก็ในวันนี้เนี่ยจะเป็นธาตุน้ำนั่นเองก็คือเราเนี่ยต้องใช้ Ranger ธาตุไม้แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเจอด่านธาตุไม้เนี่ยเราก็ต้องใช้ Ranger ธาตุไฟแต่ถ้าเราเจอด่านธาตุไฟเนี่ยเราก็ต้องใช้ Ranger ธาตุน้ำนั่นเองก็คือเราต้องเอา Ranger ที่มันชนะทางธาตุกันเนี่ยมาสู้นะครับผมส่วนด่านที่เราทุกคนเนี่ยต้องแนะนำให้เหมาเลยนะก็จะเป็นด่านดาวเคราะห์ฉลองครบรอบเจ็ดปีนั่นเองเพราะว่ามันให้ของรางวัลมากมายนั่นเองนะครับผมอ่า วิธีแรกในการผ่านนะก็คือเราต้องไปหา add เพื่อนที่เขาเล่น Ranger แบบว่าโหดๆเลยนะแล้วก็จัดสามตัวให้เรานะซึ่งมันก็จะหาได้ตามแบบว่าเพจต่างๆนะครับผมอย่างเช่นคุณบิ๊กเนี่ยเขาก็แจกแบบเนี่ยเห็นไหมเขาจัดแบบให้เราเนี่ยสามตัวโหดๆเลยนะแล้วก็ add เขาได้นะครับผมแล้วก็อีกอย่างอย่างที่สองเลยเนี่ยเราก็ต้องมีอ่าทำการผ่านด่านไอ้นี่ก่อนนะด่านหนึ่งร้อยเก้าสิบสามนะครับเพื่อที่จะได้รับไอเทมอันใหม่นะก็คือมันจะแรงขึ้นแล้วก็ใช้ได้นานขึ้นนั่นเองจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีแบบ Ranger แบบพอแบกทีมได้นะอย่างเช่นตัวของผมเนี่ยก็จะมีอ่าอย่างเจ้าบาวนักพยากรณ์ฝึกหัดนะก็คือยัดเกียร์ให้มันตีแรงไปเลยนะครับผมอ่าหรือว่าใครที่แบบได้ตัวเกลือนะอย่างเช่นเจ้าไอแซลลี่เป็ดอะที่มันลิ้นยาวๆอะทุกคนก็คือไอตัวนั้นเนี่ยสามารถใช้งานได้ดีเลยนะสำหรับการเล่นสเตจพิเศษนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเล่นด่านที่ยากที่สุดนะก็คือวันนี้เนี่ยจะเป็นธาตุน้ำใช่ไหมเราก็ต้อง อ่าหาเพื่อนที่เขาแบบว่า ใช้ Ranger ธาตุไม้อะเป็นหลักเลยนะเราก็จะเลื่อนหาดูนะ อ่าเดี๋ยวเราเลื่อนดูอ่านี่เขาก็จะแบบว่าจัดสามตัวก็จริงแต่ว่าเขาจะเป็นธาตุน้ำนะก็คือมันจะแบบว่าธาตุน้ำกับธาตุน้ำเนี่ยก็จะตีแบบช้าหน่อยแต่เกิดใช้ธาตุไฟเนี่ยคือจะตียากมากนะโอเคคนนี้เนี่ยเขาก็จัดแบบธาตุไม้มาสี่ตัวนะแต่ว่ามันก็จะ random มาอีกที ถ้าทางที่ดีเขาจะจัดสามตัวจะดีกว่านะแต่ว่าห้าตัวเนี่ยก็อ่ามันจะสุ่มมาสามตัวนะเดี๋ยวผมก็จะใช้คนนี้แหละครับในการผ่านด่านหกนะโอเคเราก็มาลุ้นกันอีกทีนะว่าเขาเนี่ยจะปล่อยตัวอะไรให้เรา มา เดี๋ยวก็กดอมตะแล้วก็กดช่วยเพื่อนเลยเลยครับผมอ่าเห็นไหมอันนี้เนี่ยก็จะเสียนิดนึงนะก็คือถ้าแบบชิโนบุเขาออกมาเนี่ยก็จะดีกว่านี้นะแต่ว่าเราได้ Ranger ธาตุแท้งมานะแล้วก็เป็นตัวบิน โอเคผมก็ต้องแบบว่าปล่อยไปเรื่อยๆนะให้บาร์ของเราเนี่ยเป็นตัวแท้งให้แล้วก็รอจังหวะนะครับผมค่อยกดนี่เลยแล้วก็กดแบบว่าแช่เอาไว้เพื่อให้ Ranger ของเราเนี่ยตีป้อมนะ นะเราต้องตีหวังแบบว่าให้ตีป้อมให้แตกนะถ้าตีไม่แตกก็คือจบเฮ โอเคจากนั้นก็กดลูกไฟไปเลยครับผมแล้วก็เราเนี่ยจะเล่นยืดประมาณตรงนี้นะยัดตรงนี้แล้วก็กดพัดไปเลยครับผมอ่าแล้วก็ Ranger เราเนี่ยก็ภาวนาให้มันตีแบบว่าอ่าเขาเรียกว่าฐานนะเนี่ยไอฐานพวกนี้เนี่ยคือจะตียากมากนะต้องภาวนาให้มันแบบว่าตีให้ได้โอเคเมื่อแตกเสร็จแล้วนะทุกคนเราก็ปั๊มไอ้จรวดไอ้ตรงเนี้ยด้านซ้ายที่มันมีแซลลี่อ่ะเราก็กดแบบย้ำๆไปเลยนะให้แบบว่าอ่า missile เนี่ยมันส่งลงมาเพื่อให้ stun ศัตรูนะครับผมเนี่ยเห็นไหมเราก็พอสู้ได้แล้วล่ะจังหวะนี้ ก็แนะนำเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยกดดูเพื่อนก่อนแต่เวลาที่เราจะเรียกเขานะไม่งั้นเนี่ยอาจจะแบบเขาจัดตัวหนึ่งดาวมาให้นะอันนั้นก็จะจบเลยนะครับผมเออมาก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแบบว่าการเล่นด่านธาตุนะต่อไปก็จะผมเนี่ยก็จะไปให้ทุกคนดูนะวิธีการผ่านด่านของไอ้กะโหลกหินอมตะนะ มาเลยครับผมทุกคนมา นี่เห็นไหมเลเวลก็อัพแบบว่าได้เยอะอยู่เหมือนกันนะ นี่นะครับผมก็มาเป็นนี่เลยกะโหลกหินอมตะหกผมแนะนำให้เล่นครบทุกด่านเลยนะก็คือตั้งแต่ด่านหนึ่งถึงหกนะของกะโหลกหินอมตะนะครับผมแล้วก็ด่านธาตุก็เป็นห้ากับหกแล้วก็ด่านไอฉลองครบรอบเจ็ดปีเนี่ยแนะนำให้เล่นให้ครบเลยนี่เห็นไหมเขาก็จัดสามตัวให้เราแล้วเราก็ใช้เขาไปเลยนะครับ นี่นะกดใช้ไปเลยโอเคก็สามารถสู้ได้อยู่แล้วแหละเพราะว่าเขาจัดมาสามตัวขนาดนี้นะโอเค เราก็ต้องดูแบบว่าค่าพลังด้วยนะทุกคนคือไอ้ตรงค่าดาบเนี่ยถ้าแบบมันล้านอัพเนี่ยก็แนะนำให้ใช้ได้เลยนะ นี่ครับผมเห็นไหมเมลิโอดัสเนี่ยก็มาช่วยตีแล้วก็แนะนำเป็นแบบว่าถ้าเพื่อนเขาจัดสายว่องไวเนี่ยแล้วก็ใช้ได้เลยนะเพราะว่องไวเนี่ยมันตีป้อมค่อนข้างจะแรง นี่เลยเห็นไหมดูเรียบร้อยครับผมเนี่ยก็ step ง่ายๆก็คือกดอมตะแล้วก็กดเพื่อนจากนั้นเนี่ยก็ให้มันตีแบบว่าป้อมให้แตกนะจากนั้นเนี่ยแล้วก็พออมตะหมดเนี่ยก็กดน้ำแข็งแล้วก็ค่อยพัดนะครับผมแล้วก็กดลูกไฟโอเคก็จะประมาณนี้นะ step ง่ายๆนะนี่เลยก็เนี่ยเราต้องเล่นให้ครบด่านตั้งแต่หนึ่งถึงหกนะของกะโหลกหินอมตะแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็เล่นไอ้ด่านธาตุเนี่ยเล่นแค่ห้ากับหก ฉลองครบรอบเจ็ดปีก็เล่นครบไปเลยอ่า และเนี่ยก็เป็นวิธีง่ายๆนะทุกคนก็ประมาณนี้นะแล้วก็เวลาเล่นเนี่ยก็แนะนำให้กดกระป๋อง อี เอ็กซ์ พี ด้วยเพราะว่ากระป๋อง อี เอ็กซ์ พี เนี่ยค่อนข้างจะสำคัญเลยมันทำให้เลเวลของเราเนี่ยมัน อ่าพุ่งอัพได้ไวนะก็คือดีมากๆเราก็ใช้แค่ค่า F เอานะค่า F เนี่ยก็หาจากการเนี่ยเห็นไหมส่งค่า F ไปให้เพื่อนแล้วเราก็จะได้ค่า F มานั่นเองโอเคนะทุกคนก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ